ผมคุยกับคุณปรีชาชนะภัยมาวันนี้ก็เทปที่ 5 แล้วนะครับ คุยกันสารพัดเรื่องนะตั้งแต่ชีวิตวัยรุ่น จนกระทั่งถึง การเป็นคาราบาวซึ่งโด่งดังนะครับ มาวันนี้ก็คงจะคุยต่ออีกเหมือนกัน ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจชีวิตประจำวันของเธอไลฟ์สไตล์เป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไง นะครับคุณเล็กครับ
ครับ
คราวนี้มาวกถึงเรื่องครอบครัวคุณบ้างเราไม่ได้พูดมันเลย 4-5 วันเนี้ยพูดสักหน่อย ชีวิตครอบครัวเจอยังไงครับกับคุณเบนชีวิตครอบครัวเป็นยังไงมีลูกกี่คนมีปรัชญาชีวิตยังไงสำหรับครอบครัวโอ้ยาวเลยไล่
โอ้ ได้ฮะรู้จักตั้งแต่เบนเขายังเด็กๆอยู่เลยนะฮะ ตอนนั้นยังไม่20เลย
ครับ
ถ้าเผื่อ พ่อแม่เข้าเรื่องผมก็คุกนะ
<laughs>
ดีไม่เอาเรื่องครับ
ครับ
อย่างเงี้ยคุกแน่นอนก็อยู่มาตลอดจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ตอนนั้นเป็นคาราบาวยังใช่ไหม
ก่อนหน้าคาราบาว1 ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็อยู่กับ
President ใช่ไหมตอนนั้น
เบนมานี่ ตอนปีนี้เข้าปีที่32แล้ว
ครับ
เพราะก่อนคาราบาว1 ปีตอนนี้คาราบาว31
ครับ
ปี32 ปีอยู่กันมาครับ
32 ปี มีปรัชญาชีวิตยังไงเนี่ย
มีลูก ด้วยกันคนหนึ่ง ผมมีลูก คนโตเนี่ยคนโตนี่จะเป็นกับแฟนเก่า ก็เลิกกันไปแล้ว
อ๋อ ยังมีแฟนเก่าอีก
ครับโอ้นานแล้ว
ตอนนั้นเท่าไหร่ตอนนั้นกับแฟนเก่าคนแรกเลย
ลูกชายอะไรฮะ
ครับกับภรรยาคนแรก
ลูกชายอายุ 30 กว่า
30 กว่า
ครับก่อนที่จะมารู้จักเบน
ก่อนคุณรู้จักคุณเบน
ตอนที่รู้จักเบนนี่เขายังเล็กๆเบนก็เลี้ยงเข้ามาด้วยตอน
อ๋อครับ อ๋อเบนก็เลี้ยงเข้ามาด้วย
ครับตอนนั้น
ยังไงครับการดำเนินชีวิตครอบครัวตอนนั้น
คือผม ก็เหมือนวงคาราบาวทุกอย่างเป็น step นะครับมีลูกคนแรกผมก็แบบเหมือนกับเรายังเด็กแล้วก็เลี้ยงไม่เป็นด้วยอะไรเงี้ย
มีลูกคนแรกอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
25มั้ง ผม25นะตอนนั้น
25
ครับก็มีลูก
ก็เริ่มบรรลุนิติภาวะแล้วล่ะ
ครับแล้วก็เลิกกับแฟน
ครับ
ผมก็เลี้ยงลูกมาตลอดก็มารู้จักเบนเบนก็
ดูแลต่อให้เรา
ดูแลต่อ
ก็เบาหน่อย
ก็ เหมือนเราไม่ค่อยได้รู้เรื่อง การเลี้ยงดูเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะก็ตรงเนี้ย แล้วก็อยู่กับเบนมาประมาณ7 ปีก็มีลูก
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง ก็ห่างกัน7 ปี
เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ผู้ชายเหมือนกัน
ใช่ไหมครับ
ครับ
7 ปีนี่เป็นไงครับชีวิตตอนกับภรรยากับเบนเนี่ย
คือหมายถึงว่าอายุลูกห่างกัน7 ปี
ไม่ ชีวิตที่เราอยู่ด้วยกัน การดำเนินชีวิต
อยู่กันมา7 ปีอะไรฮะ
ในช่วง
มันค่อยๆเปลี่ยนไป
ก่อนจะตัดสินใจมีลูก
ชีวิตผมนี่มันค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดนะ ผมปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ใครนำใคร
ผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าใครนำใครมันเป็นธรรมชาติอ่ะเพราะว่าผมมองว่าชีวิตคู่เนี่ยมันใครทำอะไรในส่วนไหนดีกว่า กังเบนนี่เขาก็ดูแลลูกก็เป็นแม่บ้านผมทำงานนอกบ้าน
ครับ ครับ
ครับแต่ในวัยที่ผมแบบอย่างที่บอกอ่ะคนป่ามีปืนอ่ะในวัยนั้นก็แทบจะเสียคนเหมือนกัน
อ๋อใช่มีทั้งชื่อเสียงทั้งสตังค์
เพราะ มันมีตัง ครับมันครบ
ทุกอย่างเข้ามาหมด
ครับก็ไปเที่ยวเตร่ นะครับแต่ผมมีแนวคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าผมจะกินอยู่สุขสบายยังไงลูกเมียต้องอยู่สบายด้วย
ครับ
ผมคงไม่ไปนั่ง อยู่ที่ที่แบบหรูๆแล้วลูกเนี่ยต้องอยู่อดๆอยากๆอะไรเงี้ยมันตรงนั้นมัน
ครับ ครับ
ผมไม่ทำ
แล้วคุณเบนเขาเข้าใจไหมชีวิตเรามันดังขึ้นมาโดย มัน เนาะมันดังขึ้นมาโดยข้ามคืน
ผมว่าเขาเข้าใจมากเลยแล้วเขามีส่วนทำให้ผมเป็นปัจจุบันเป็นแบบคนแบบนี้ด้วย เพราะด้วยการที่เขา เห็นอะไรแล้วไม่พูด แบบ
อืม
ทะเลาะกันแบบคนอย่างคู่อื่นเนี่ยเขาจะใช้วิธีให้ผมค่อยๆรู้เอง
อืม
อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้ผมมีความรู้สึก เหมือนเราสำนึกตัวเราเองอ่ะ นี่สุดท้ายนี่
อืม
ทุกวันนี้ผมบอกเขาแล้วนะผมถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้ว ผมใช้คำนี้เลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก็รู้ว่าตัวเองก็ร้ายอ่ะ ร้ายเลยล่ะ ม
โธ่จะไม่ร้ายียังไงหน้าตาก็หล่อศิลปินดังมีเงินมีทองมีชื่อเสียง เนาะ
แล้วมันไปทำร้ายคนที่อยู่ที่บ้านน่ะ
ผมว่าเขาต้องอดทน
อดทนมาก
เล็กได้มากๆนะเขาเป็นภรรยาที่ประเสริฐจริงๆเพราะว่าการคุณผู้ชมครับการที่มีสามีเป็นคนดังเป็นคนที่มีชื่อเสียงทุกอย่างมันเข้ามาหมดเนี่ยเขาต้องอดทนแล้วก็กล้ำกลืนกับมันได้เนาะ
ครับ
มันเป็นไหมอืม
อย่างมากเลย แล้วผมอย่างที่บอกอ่ะ ผมก็ชอบศึกษาเรื่องราวอะไรต่างๆอยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วเราก็ได้เห็นว่าชีวิตการเป็นแม่บ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาง่ายๆที่คนจะทำ คือเหมือนเขารวมทุกอย่างไว้ถ้าผมไม่มีเขาเนี่ยมันแบบเหมือนเรือขาดใบเลย
ครับ
ทำอะไรเองก็ไม่เป็นสักอย่างเลยถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง
โอ้
อะไรชีวิตประจำวันเนี่ย
ครับ
ทั้งส่งลูกทั้ง ดูแลเรื่องเอกสารอะไรทั้งหมดนี่เมียทำหมดเลย
เบนเป็นคนทำให้หมด อื
เราไม่ได้มองตรงนี้ไงเราจะหาเงินนอกบ้านแล้วก็อ้างว่าเรา
ม ครับ
สมบูรณ์แบบแล้ว
ครับ
แต่วันหนึ่งเนี่ยเขาพูดขึ้นมาบอก เขาไม่เคยเห็นโลกนี้เลยเป็นไง
ฮะ
คำพูดนี่สะเทือนใจผมมากเลย
เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นโลกนี้เลยว่าเป็นยังไงเพราะอยู่แต่ที่บ้านเป็นแม่บ้านดูแลคุณ
เขาไม่เคยเห็นโลกนี้เลยว่ามันเป็นยังไง ผมถามแล้วเราอยู่กันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ลูกคุณ
ก็ก่อนวงคาราบาวปีนึงอ่ะผมเริ่มสำนึกตัวเองแล้วเริ่มคิดแล้ว นี่เราทำอะไรลงไปผมก็เลยแบบ สัญญาเขาแต่ กว่าจะสัญญาได้นี่เราก็เที่ยวมันจะเต็มคราบแล้วไปมันก็จนแบบคุ้มแล้วชีวิตนะ กับเมียพอพูดบอกว่าเขาไม่เคยเห็นโลกนี้เลยเรา เพิ่งมาเห็นใจ
สะอึก โอ้
ผมก็เลยบอกเอาละ
ต่อไปนี้
ครับ ต่อไปนี้อยากไปไหนจะให้ไปหมด ต่างประเทศหรืออะไรทั้งหมดที่ผมไป จะได้ไป อย่างที่อยากไปเลย
ไปโลกกว้างกับฉัน
ครับ
<chuckles>
เนี่ย แค่ไม่กี่ปีเนี่ยไปเห็นสมุยมาไม่รู้กี่รอบแล้วชักพอเดี๋ยวนี้ไปบอกไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วเบื่อ
ชักเบื่อแล้ว ไม่ไปแล้ว <laughs> พอตัดพ้อว่าอยากจะเห็นโลกนี้บ้าง
เริ่ม ครับก็เลยให้เห็นได้แบบเต็มที่
ก็เห็นซะให้สะใจก็จนไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว
ครับให้ไปอยากที่อยากไปเลย
<chuckles> เออ
ครับ
แล้วลูกล่ะครับลูก
ลูกก็
ลูกสองคน
ครับสองคนคนโตก็มีครอบครัวไปแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เหรอครับ อืม
คนเล็กนี่เพิ่งเรียนจบเพิ่งรับปริญญาตรีไปแล้วก็ไปเรียนที่อเมริกาอยู่
ครับ
พอตอนนี้เขาไปเรียนเรื่องภาษาฮะจบแล้วก็
ครับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นต่ออีก
โอ้นั่นแหละ
ไปมีเพื่อนคนญี่ปุ่น
สงสัยเสร็จญี่ปุ่นแน่เนาะ
นะ ก็คงใช้ชีวิตไปรุ่นเขา
แล้วทำไงเนี่ยลูกไม่อยู่ด้วยเลย มีลูกชายคนโตอยู่ด้วยกัน
คนโตก็ไปอยู่กับแฟนนานๆมาเวลาช่วยงานเนี่ยผมก็จะอย่างที่เห็นนะครับให้เขามาช่วยงาน
อ๋อจะ ลูกชายมาช่วยอืมแต่ปกติก็อยู่กันสองคนสามีภรรยา
ในห้องอัด ครับ
อ๋อ
แล้วลูกชายคนเล็กก็นานๆกลับมาทีก็มาอยู่ถ้าลูกชายคนเล็กอยู่ก็จะเพื่อนเยอะหน่อยเขาจะมีเพื่อนรุ่นเขาครับมาคึกคักดี
ครับ สนุกหน่อยเพื่อนๆรุ่นเดียวกันมาก็ ก็คึกคักหน่อยแต่ชีวิตเล็กเองก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านเท่าไหร่ถูกไหมเพราะมีงานทุกวัน
ใช่ฮะก็ตระเวนไปอย่างเงี้ยฮะ ส่วนใหญ่ถ้าลูกอยู่เขาก็ลูกก็จะอยู่บ้านกันอะไรเงี้ยก็
อืม
พ่อบ้านแม่บ้านอยู่
ชีวิตอยู่ในรถใช่ไหม
ในรถในโรงแรม ผมอยู่ในโรงแรม หลายหลายวันต่อเดือนเนี่ย
อืม
ครับ
เดือนหนึ่งอยู่ที่บ้านสักกี่วัน
ไม่ค่อยแน่นอนนะฮะแต่ว่าเท่า
เฉลี่ยแล้ว10 วันได้ไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีก็10 วันบางทีก็5 วัน อะไรเงี้ยบางทีก็15 วันแล้วแต่ฮะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่
อยู่ที่ว่าช่วงไหนที่เราจะรับงานกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเราก็จะอยู่กรุงเทพ
อ๋อรับงานในชานเมืองโอเคก็อยู่ในกรุงเทพได้
ครับแต่ถ้ามันยาวไป
มันก็ต้องไปมันก็ต้องไป
อีสานไปใต้ไปต่างประเทศอะไรก็ธรรมดาครับ
อื ม คราวนี้มาพูดถึงลูกๆบ้างเนี่ยมีใครไหมที่จะสืบต่อ ความเป็นศิลปินจากเราไปบ้าง
คนโตเนี่ยฮะคนโตเขาจะได้ตรงนี้ เล่นคีย์บอร์ดแล้วก็ทำเพลงแต่งเพลงอะไรพวกนี้แต่งเพลงดีนะคนโตครับ
อ๋อ ก็ใช้ได้อืมนั่นก็ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะเนาะ
คิดว่าเขาจะแทนผมได้ในช่วงเกี่ยวกับพวกห้องอัดอะไรพวกนี้
โอ้ฟังแล้วน่าชื่นใจเนาะอย่างน้อยมีคนที่สืบทอดเจตนารมณ์จากเราไปเนี่ยมันก็สิ่งที่เราทำไว้มันก็ไม่สูญหาย อย่างน้อยอัลบั้มพ่ออีกนะมา remix ใหม่มาทำใหม่เนาะ
ครับ
ผมว่าไม่เร็วนะซึ่งผมเองก็ ใฝ่ฝันเหมือนกันว่าลูกจะเป็นอย่างนี้แต่โอกาสรู้สึกจะน้อยเหลือเกิน นี่ยังโชคดี
ผมว่าไม่แน่หรอกครับเพราะว่า
<coughs>
ชีวิตคนน่ะ ความพร้อมของคนไม่เหมือนกัน
อืม
ผมก็เป็นเหมือน ตอนในวัยเด็กอ่ะผมพร้อมไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขานะ
อืม
บางเรื่องก็ไวบางเรื่องก็ช้ามากเลย
อืม
แทบจะเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วมาเล่าให้แฟนฟังแฟนบอกอ๋อ ผมเป็นโรคสมาธิสั้น
อืม
เมื่อก่อนมันไม่มีโรคนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรกันแน่
อืมแล้วการเป็นพ่อเนี่ยคุณเป็นพ่อแบบไหนดุลูก
อะไรเงี้ย ไม่เค
อิโตโล
ยตีลูกนะฮะ
อยู่ในกรอบ
ผมจะอธิบายเหตุผลไม่เคยตีลูกเลยทั้งสองคนเนี่ย
อืม
แต่ดุเนี่ยมีบ้างแต่ก็ดุไม่มากถ้าเทียบกับคนอื่นแล้ว
มีเวลาดุนี่ส่วนใหญ่ก็อยู่กับแม่คุณก็ออกตะลอนคอนเสิร์ต
ครับถ้าอยู่กับลูกก็
<chuckles>
ให้ความอบอุ่นเขาเราก็ไม่ค่อยผมไม่ค่อยดุหรอกเราจะอธิบายให้ฟังถึง
เนอะ อืม
เหตุผลของชีวิตมันเป็นยังไงแล้ว ผมมองชีวิตแบบไม่ได้มองแบบคนอื่นแบบหวังกับลูก ผมไม่ได้หวังกับลูกมากคือให้เขามีความสุขกับชีวิต
ให้เขาเป็นคนดี
ครับแล้วก็ได้เรียนอย่างที
น่าจะพอเขาต้องการ
่ เรามีโอกาสจะส่งเขาได้
อืม เออ
ครับ เท่านั้นนะ
นะเอามาเรื่องชีวิตไปแล้ว ว่าเออนะ ลูกเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงทำกับข้าวให้ลูกกินบ้างครับเนี่ย
บ่อยฮะ
บ่อยเลยเหรอ
ครับลูกชายคนเล็กเนี่ยเขาจะชอบ เพราะว่าเวลาเขาอยู่เนี่ยเขาจะให้ผมทำให้เขาชอบทานแกงฮังเล
คุณทำเป็นเหรอฮังเล
มีฮะมีในสูตรเดี๋ยวพี่ไปทำ
เฮ้ยฮังเลยากนะ
ถ้า
มันยากนะ
ขาหมูยากกว่านะ
อะขาหมูมีป่ะ
มีฮะ
ผมชอบกินขาหมู
ครับ ขาหมูเนี่ยยากสุดแล้ว
แต่มีสูตรใช่ไหมนี่ขโมยสูตรมาขโมยสูตรมา
มีฮะมี ไม่ได้ขโมยฮะแต่ขาหมูเนี่ย
สูตรที่ไหน
เป็นสูตรของฮ่องกง คนให้มานี่เป็นคนจีนเลยนะฮะ
มันต้องอร่อย
แล้วก็ เพื่อนเนี่ยเป็นคนไทยไปอยู่ที่อเมริกาแล้วรู้จักกับผม
ครับ
เขาแนะนำให้รู้จักกุ๊กจีนเนี่ยเป็นกุ๊กอยู่โรงแรมใหญ่ที่ภูเก็ต
อืม ครับ
แกก็ขอสูตรให้
อื
ก็
ม
อธิบายภาษาจีนมั่งไทยมั่งอะไรเงี้ยก็จด
อืม
ผมเขียนเรื่องราวไว้ในหนังสือหมดแล้วเดี๋ยวพี่ไปอ่านดู
ดีครับงั้นผมขอเล่มหนึ่งแน่นอนผมต้องไปหัดทำบ้างแล้ว
ครับ
คราวนี้วกมาถึงเรื่องที่ อยากจะถามก็คือ ตอนนี้มันมีหนังเรื่องยังบาวขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วเป้อารักษ์เป็นตัวคุณเนี่ย
ครับ
ดูมันก็ใกล้ๆกันนะเพราะเป้เขาก็หล่อ เหมือนกันมันหน้าตาสไตล์เนี่ยเขาเข้าใจเลือกนะ
รอเกินผมไปเยอะ
ไม่เขาเข้าใจเลือกนะเฮ้ยมันมีอะไรใกล้เคียงกันมากๆเลยพอใจไหมกับคนที่เป็นแทนคุณเนี่ย คุยกันเยอะไหม
เป้ ก็
คุยกันเยอะไหมกับเป้เนี่ย
เขาก็มาที่บ้านบ่อยนะช่วงนั้นมาดูบุคลิกผมใช่
character คุณใช่ไหมอืม
เป้น่ารักดี ครับ
อืม
แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นส่วนที่ทางผู้กำกับเขาเป็นคนเลือกผมไม่ได้ มีอะไรกับเขาเขาจะเลือกใครก็มันเป็นส่วนของเขา
เออ แต่ character ผมว่ามันใกล้กันนะดูจากหน้าตาดูจากอะไรเนี่ย พอใส่แว่นตูมมันก็ใช่เลยดูจมูกดูปาก
แล้วก็ มืออาชีพด้วย
<coughs> แล้วเขาก็ไว้หนวดอย่างคุณด้วยป่ะไอ้หนวดคุณที่บิด
เก่ง ก็นิดๆใช่ใช่
เนี่ยวันนั้นเคยจำได้คุณผู้ชมผมเคยคุยกับเล็กเขาเรื่องตอนนั้นไปคอนเสิร์ต25 ปีผมเป็นตัวคนหนึ่งที่ร้องในอัลบั้มนั้นเฮ้ยเล็กหนวดคุณทำยังไงวะอ๋อผมมีขี้ผึ้งจากเยอรมัน
อ่า
มาจับ มาต้องจับอย่างเงี้ยแล้วมันของเยอรมันได้ดีที่สุด
ครับ
มันจะอยู่ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันจะไม่อยู่เนี่ยผมจำได้
ครับ
ใช่ปะ
ใช่ฮะเพื่อนซื้อมาให้เยอะเลยเหลืออยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วเป้เขามา คุณเคยดูหนังที่เขา ไปดูตัดต่อบ้างปะ
ไม่เคยเลยยังไม่
ไม่ดูเลยเหรอ
ครับเขาไม่ได้
จะถามว่าเฮ้ยเขาเป็นตัวคุณได้ขนาดไหนแต่นั้นเอง
ยังไม่เห็นเลยฮะ
ยังไม่เห็นยังไม่ได้ดู
ครับ ครับ
30 พฤษภาคมนี้คงได้ดูกันแล้วครับ ตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องผลงานที่จะเกิดขึ้น ข้างหน้า ของคาราบาวของคุณเองแต่ตะกี้นี้ก็เจอปูด้วยมันต้องมีอะไรกับปูแน่ๆ
ครับ
ขอขยายความตรงนี้หน่อยเนี่ย
ตอนนี้เรากำลัง จะทำคอนเสิร์ตด้วยกันเป็นคอนเสิร์ตเรียกว่าชื่อว่าปักหลุดสอง
อันปลักสองปลักหลุด
ก็เคย ปักหลุดแรกเคยทำไปแล้ว
กับปูเนี่ยนะฮะ
ครับก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเหมือนกันแล้วก็มีพวกแฟนๆหลายคนอยากจะดูอีก ก็เลย คิดว่าจะทำกันอีกชุดหนึ่ง
อืม
เป็นปักหลุด2คราวนี้ก็ ผมก็เป็นคนออกแบบเครื่องดนตรีทั้งหมดอะไรเงี้ยอย่างที่เห็นนี่ก็เตรียมบันทึกเสียงกันที่นี่ด้วย
ครับ ครับครับครับ ครับครับนั่นก็เป็นผลงานที่จะมีกับปู
ครับแล้วคงมีเพลงใหม่ด้วย
แล้วกับคาราบาวมีไหมกับคาราบาว
คาราบาวก็ทำอยู่ฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่คาราบาวกำลังทำเพลงใหม่กันอยู่
ทำอยู่ ครับ
เราบันทึกเสียงไปประมาณรู้สึกจะ7เพลงแล้วฮะ
ที่ไหนที่บ้านแอดหรือที่บ้านแอดใช่ไหม
ใช่ฮะที่บ้านแอดครับ เพลงใหม่
แล้วก็เดี่ยวของคุณนะจะมีอีกไหม
มีฮะกำลังผมจะทำไปประมาณ 50% แล้วตอนนี้
โอ้คุณผู้ชมครับจะมีอัลบั้มเดี่ยวของ เล็กคาราบาวเองจะมีอัลบั้มกับคาราบาวแล้วก็จะมี Unplugged 2
ครับ
กับปูพงษ์สิทธิ์ โอ้นี่น่าสนใจน่าติดตามนะครับถ้าว่างๆคุณผู้ชม คงจะได้พวกเราคงจะได้ฟังผลงานทั้ง3ชุดเร็วๆนี้ รายการคิดถึงจังนะครับก็ขอขอบคุณคุณปรีชาชนะภัยนะครับที่ให้ พวกเราได้รู้เรื่องราวต่างๆของ เล็กคาราบาวคนเดียวกันปะ
ยินดีครับ
<laughs> เยอะแยะเลยแล้วรู้ว่าเป็นคนทำกับข้าวเก่ง โรซ่าก็รู้ใจนะครับมีโรซ่าพร้อมมามอบให้มีเมนูหลายหลากจะมีทั้งทูน่ามีทั้งไก่ผัดกะเพรามีทั้ง ข้าวหอมมะลิใส่ไมโครเวฟนิดเดียวไม่ต้องไปจำสูตรใครเอาสูตรนี้ใส่ปั๊บจบเลย <laughs> เพราะว่าคือเล็กครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆอันนี้รายการเราก็ต้องลาตรงนี้สำหรับคุณเล็กนะครับเรื่องราวต่างๆจะมีอีกมากมายของศิลปินอื่นอย่าพลาดนะครับ